ค่ะสวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่รับชมรายการนพเก้าสะพานสายบุญนะคะค่ะวันนี้น้องจิ๊บก็ได้อยู่ที่วัดหอมศีลเหนือนะคะ ตำบลบางพลีน้อยอำเภอบางบ่อจังหวัดสมุทรปราการค่ะและมีสาระดีๆมาฝากท่านผู้ชมอีกเช่นเคยนะคะด้านหลังของเราเนี่ยก็คือหลวงพ่อวิหารขาวนะคะก็คือพระที่ศักดิ์สิทธิ์แห่งวัดหอมศีลเหนือค่ะที่ใครๆมาก็จะกราบสักการะบูชาก็เชิญได้นะคะที่วัดหอมศีลเหนือค่ะและข้างหลังก็คือท้าวเวสสุวรรณนะคะที่ทุกๆคนก็คงจะรู้จักกันดีค่ะค่ะและในภายในวัดนี้นะคะหลวงพ่อก็กำลังเทพื้นลานวัดค่ะก็เลยอยากจะขอเชิญชวนท่านผู้ชมนะคะที่ได้รับฟังและรับชมรายการแล้วก็ขอเชิญชวนทุกท่านทุกๆคนนะคะชวนร่วมกันทำบุญเพื่อบริจาคสร้างสิ่งของต่างๆให้กับวัดหอมศีลเหนือนะคะค่ะและน้องจิ๊บเนี่ยก็จะพาท่านผู้ชมเนี่ยไปรับชมบรรยากาศภายในวัดค่ะเดี๋ยวไปกราบนมัสการหลวงพ่อกันเลยดีกว่าค่ะไปเลยค่ะ
เจริญพรญาติโยมสาธุชนผู้ใจบุญใจกุศลทุกท่าน อาตมาภาพพระครูสุคนกิจจานุยุต หรือที่เรียกกันว่าหลวงพ่อวีระวัดหอมศีล อาตมาภาพเป็นศิษย์ของหลวงปู่ชาญวัดบางบ่อ ได้ทำงานสนองงานรับใช้หลวงพ่อวัดบางบ่อ มาโดยตลอด และได้มาเป็นเจ้าอาวาสอยู่วัดหอมศีลนี้ ตำบลบางพลีน้อยอำเภอบางบ่อจังหวัดสมุทรปราการ วัดหอมศีลนี้มีประวัติความเป็นมา คือเป็นวัดร้างอายุ ร้างมา200 กว่าปี เป็นวัดยุคปลายกรุงศรีอยุธยา ต่อมาได้ทำการ ยกวัดนี้ขึ้นบูรณะวัดนี้ขึ้นเป็นวัดมีพระสงฆ์ จากวัดร้าง พื้นที่เดิมเป็นพื้นที่ท้องนาทำผืนนาทำบ่อปลา จึงเป็นที่ราบลุ่ม เป็นที่ราบลุ่มแล้วก็ยากในการจะยกวัดร้างขึ้นเป็นวัดมีพระสงฆ์ เราก็ใช้ การระดมทุนบอกบุญจากญาติโยมทั้งหลาย โถมพื้นที่ ทำก่อสร้างเสนาสนะ ได้พัฒนามาโดยตลอด จากวัดพื้นที่ประมาณ15 ไร่ จมอยู่ใต้น้ำ แต่ทางคณะสงฆ์พร้อมทั้งญาติโยมสาธุชนทุกท่าน ก็ให้ความร่วมแรงร่วมใจด้วยกำลังศรัทธาอันดียิ่ง จนวัดนี้มีการยกพ้นน้ำมาเป็นบางส่วน แต่เราก็ได้ถูกน้ำท่วมมาทุกปีในเทศกาลงานบุญช่วงเดือน 11 เดือน 12 เป็นเดือนที่น้ำหลากน้ำล้น จนกระทั่งพื้นที่วัดนี้ถูกน้ำท่วมบางทีเสนาสนะก็เกิดความเสียหาย ก็ได้ทำทั่วโถมทำมาโดยตลอด จนกระทั่งทุกวันนี้เราก็ยังต้องเทพื้นปูนเพื่อให้พ้นจากน้ำท่วมน้ำขัง ก็จึงถือโอกาสนี้บอกบุญกับญาติโยมทั้งหลาย ให้เข้ามาร่วมกันร่วมแรงร่วมใจด้วยกำลังศรัทธาของญาติโยมเพื่อนำจตุปัจจัยนั้นบูรณะปฏิสังขรณ์วัดและเทพื้นลานปูนเป็นลานบุญในพระพุทธศาสนา เพราะการทำวัดให้เจริญรุ่งเรืองทำวัดให้เจริญวัฒนาถาวร มีเสนาสนะเป็นที่พักสงฆ์อยู่เพื่อจะได้บำเพ็ญเพียรในทางธรรมในการปฏิบัติธรรม และส่วนลานวัดที่เราจัดการกำลังเทปูนอยู่นี้ก็เพื่อจะเป็นที่รองรับในรถ ที่จะเข้ามาจอดในสถานลานวัดนี้จึงเรียกว่าเป็นสถานลานวัดลานบุญเพราะทุกคนมีส่วนได้ใช้ได้จัดได้ทำในกิจกรรมต่างๆบนผืนลานวัดนี้ ในสิ่งเหล่านี้ทางวัดเราได้จัดทำได้สร้างมาโดยตลอด สิ่งที่เป็นสิ่งที่น่าลำบากใจยากยิ่งในขณะนี้ก็คือ ปัจจุบันนี้มีโรคร้ายเข้ามาลุมเร้าประชาชนญาติโยมทั้งหลายแม้ในละแวกใกล้เคียงวัดคือโรคโควิด -19 ทำให้ประชาชนต้องอยู่ห่างจากวัด พระภิกษุสงฆ์เราเองก็ต้องอยู่ห่างจากโยม การที่จะไปบิณฑบาตหรือไปมาหาสู่ญาติโยมนั้นก็เป็นสิ่งที่ยากยิ่งที่จะกระทำได้ในขณะปัจจุบันนี้ อาตมาภาพจึงขอบอกออกสื่อกับทางทีวีนี้เพื่อให้ญาติโยมทั้งหลายเมื่อได้ดูได้ชมแล้วจะได้มีส่วนร่วมในการบุญการกุศลที่ทางวัดหอมศีลเหล่านี้กำลังดำเนินการเทพื้นปูนอยู่ การเทพื้นปูนนี้เป็นสิ่งที่หาเงินยากเพราะเทแต่ละครั้งต้องใช้เงินหลักแสนหลายแสนเพราะปูนที่เราสั่งมานี้เป็นจำนวนคิวก็คิวละ 1,800 บาท ถ้าเป็นจำนวนรถก็คันรถละ 9,000 บาท หรือเป็นตารางเมตรเราก็บอกบุญตารางเมตรละ300 บาทหากญาติโยมคนไหนจะร่วมบุญร่วมแรงร่วมใจร่วมศรัทธาซื้ออิฐหินปูนทรายมาถมวัดมาสร้างวัดเพื่อหนุนนำพื้นวัดให้สูงขึ้น ชีวิตของญาติโยมทั้งหลายจะได้เจริญพัฒนาถาวรขึ้นทำกิจการอะไรก็จะได้มีความเจริญรุ่งเรืองหรือเรียกว่าหนุนชีวิตให้สูงขึ้นการที่เรามาโถมทำวัดให้สูงขึ้นเช่นนี้ สิ่งทั้งหลายทั้งปวงที่ญาติโยมทั้งหลายได้ประสบได้เป็นอยู่นี้ที่จะช่วยเหลือญาติโยมได้ก็คือกำแพงบุญกำแพงบุญเป็นสิ่งที่ช่วย กั้นป้องกันโรคร้ายโรคภัยไข้เจ็บได้ แม้แต่เราจะเห็นว่าในครั้งพุทธกาล ยังมีโรคหาโรคร้าย ลงในเมืองไผ่สาลี ในเมืองไผ่สาลีทำให้ภิกษุสงฆ์และประชาชนล้มตายหายจากไปมากมายจนพระพุทธองค์ชวนพระอานนท์มาเยี่ยมพระภิกษุไข้ที่เมืองไผ่สาลีและได้เข้าไปโอบอุ้มดูแล พระอานนท์ทูลถามว่าพระองค์ไม่กลัวติดเชื้อโรคหรือ พระองค์ตอบพระอานนท์ว่าอานนท์ถ้าในชาติปางก่อนเราไม่เคยมีเวรกรรมกับโลกเช่นนี้มาก่อนชาตินี้อย่างไรเราก็ไม่เป็นแต่ถ้าเรามีเวรกรรมกับโลกนี้มาแต่ชาติปางก่อนมาหนึ่งชาตินี้ให้หนีอย่างไรเราก็หนีไม่พ้น เพราะฉะนั้นญาติโยมทุกคนจงทำจิตทำใจให้มั่นคง เข้าถึงศีลถึงธรรมปฏิบัติตนให้ดีให้มีบุญหนุนนำเป็นกำแพงเพื่อปกป้องคุ้มครองภัยญาติโยมทั้งหลายเพราะว่าสิ่งเหล่านี้จะเกื้อกูลหนุนนำโยมได้ เพราะ พระพุทธองค์ได้สอนว่าอัตตาหิอัตโนนาโถ ตนควรเป็นที่พึ่งของตนเพราะฉะนั้นญาติโยมในเบื้องต้น เราต้องพึ่งพาตนเองให้มากก่อน ต่อก่อนที่เราจะขอความพึ่งพาจากผู้อื่น ญาติโยมคงเข้าใจคงรู้ว่าในยุคปัจจุบันนี้มีสิ่งร้ายทั้งหลายทั้งปวงรุมเร้าเราอยู่รอบกาย ก็ขอญาติโยมทั้งหลายจงตั้งใจให้มั่นอย่าตกอยู่ในความประมาท อาตมาภาพที่ได้พูดได้บอกกล่าวกับญาติโยมมานี้ก็เพื่อให้ญาติโยมได้อยู่ดีมีสุขปราศจากทุกโศกโรคภัยเพื่อจะได้มีกำลังใจเป็นอยู่ในชีวิตจะได้มีโอกาสสร้างบุญสร้างกุศลทำคุณงามความดีต่อไปในอนาคตข้างหน้า อาตมาภาพสุดท้ายก็ขอบอกกับญาติโยมว่าทางวัดหอมศีลเรา ยังมีการ รับบุญจากญาติโยมอยู่หากญาติโยมไม่สะดวกในการเดินทางมาที่วัดหอมศีลญาติโยมก็จะโอนปัจจัยมาได้ทางเลขบัญชีตามหน้าจอนี้พร้อมทั้งติดต่อสอบถามความละเอียดจากอาตมาได้จากเบอร์โทรศัพท์ 0897470222 หรือเบอร์ 756 2111 ได้ เพื่อญาติโยมจะได้มีทางส่วนร่วมบุญกับอาตมา เพราะการเดินทางไปมาหาสู่กันปัจจุบันนี้เป็นสิ่งที่ยากยิ่ง เพราะว่ามันเป็นโรคร้ายภัยชนิดหนึ่งที่เป็นกำแพงมาฝางกั้นทางบุญทางกุศลของญาติโยม จึงได้บอกสื่อจึงได้ออกสื่อบอกข่าวกับญาติโยมว่ามีอีกทางหนึ่งที่เราจะร่วมบุญได้ก็คือว่าใช้ปัจจัยนั้นโอนเข้ามาที่วัด หรือว่าญาติโยมสะดวกก็จะมาดูมาชมวัดหอมศีลว่าตั้งแต่ปียกวัดล้างขึ้นเป็นวัดมีพระสงฆ์ตั้งแต่ปี 2524 จนมาถึงปี 2564 นี้เป็นเวลาหลายปีถึง 40 ปีและ 30 ปีมาเนี่ยความเจริญทั้งหลายทั้งปวงนี้ขึ้นอยู่ที่แรงปัจจัยแรงศรัทธาของญาติโยมทุกท่าน อาตมาภาพและหมู่คณะสงฆ์ของอาตมานี้ อาตมาเคยบอกลูกศิษย์ทุกคนว่า เราเปรียบเสมือนภารโรงหรือเป็นยามเฝ้าวัด ถ้าหากว่ามีญาติโยมเขามีแรงหนุนศรัทธามาร่วมเยอะๆเราก็เหนือเยอะคือร่วมกันสร้างร่วมกันทำพัฒนาสุดท้ายนี้อาตมาภาพขออำนวยอวยพรให้ญาติโยมทั้งหลาย ที่ได้ดูได้ชมในรายการนี้ทางทีวี ก็ขอให้อยู่อย่างดีมีสุขปราศจากทุกโศกโรคภัยปราศจากภัยพานทั้งหลายหากทำกิจการงานค้าอันใดเลือกสวนไรนาค้าขายก็ให้กิจการนั้นมีความเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้า ให้มีความสุขความเจริญและมีความเป็นอยู่อายุยืนยาวปลอดภัยจากโรคภัยไข้ร้ายทั้งหลายทั้งปวงนี้ ด้วยอานุภาพแห่งคุณพระศรีรัตนตรัยคือคุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์จงหนุนนำค้ำคูณญาติโยมทุกท่านทุกคนให้มีความเจริญพัฒนาถาวรยิ่งยิ่งขึ้นไปตลอดกาลนานเทอญขอเจริญพร